ปะแคร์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 ปะแครารีปะแค รารีปะ
जोर तकला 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 जोर तकला।
ปะแครารีปะแครารีปะแครารีปอมาคาเดค่ะ คาสุเดลละ มักมิลกาบีชิริปี เนี่ยครับผม วันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังครับผม ด้วยกับนะครับบทเพลงกันอินดี้นะครับซาบซึ้งกินใจนะครับ นะครับผม นะครับฝากไปถึงนะครับสาวๆนะครับที่ชอบของนอกนะครับผมว่าแล้วชอบแต่กระเป๋าก็พอแล้วครับ ผู้ชายไทยๆดีๆก็มีเยอะๆแยะนะครับผม ตั้งใจนะครับซื่อสัตย์ขยันอดทนทำมาหากินนะครับตัวดำกร้านนะครับ มีคนเห็นเธอที่ เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจัน มีลูกนำกันสอง คน เธอทิ้งครอบครัวพบผัวเก่ามันคนจน ไปหาก็บ่เห็นสน มีคนไปเจอที่ เยอรมัน เธอสั่งความมาถึงฉันกับลูกเดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่เหมือนตอนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทย ขอตายที่เยอรมัน ฝากเงินมาด้วยสองพัน วันนี้นะครับผมเนื้อแห้งนะครับผมนี่ครับริบชายฟ้าชาฟาร์มนะครับเรานะครับ ตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับ มีอีกหลายคนนะครับที่ เขานะครับต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณศาสนาผมจริงๆเลยศาสนาทุกศาสนาดีหมดนะครับแต่ศาสนาผมมันไม่มีช่วงถือศีลอดด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยหรือว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเราจะต้องถือศีลอดกันคือการอดอาหารนะครับ ผลดีมันก็ทำให้ร่างกายเราได้ reset ด้วย reset ให้เราแบบกลับมาปิ้งปังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผล ด้านจิตใจนะมันทำให้เรารู้สึกถึงหัวอกของคนที่เขาลำบากไม่มีอาหารจะทานนะครับ ทำให้เกิดการแบ่งปันนะครับมีการบังคับด้วยนะครับที่ว่าจำเป็นจะต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ท่านจะยังไม่ใช่มุสลิมที่สมบูรณ์หาก ท้องของท่านอิ่มแต่ว่าเพื่อนบ้านของท่านหิวนะครับ เนี่ยครับผมมันก็เป็นอย่างนี้นะครับชนิแล วันนี้นะครับผมมาเก็บเนื้อแห้งนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับส่งออกไปศรีสะเกษนะครับยอดออเดอร์สั่งจองหมดแล้วนะครับใครจะสั่งต้องรอวันต่อไปนะครับเราทำสดใหม่ทุกวันนะครับผม นี่ครับวันนี้ส่งไปศรีสะเกษครับ ครับผม กันทรารักษ์กันทรารมนะครับ นะครับ รอรับได้เลยครับผม นะครับผมโอเคครับโอเคครับผมสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ